สรุปผลการปฏิบัติงาน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูนในรอบสัปดาห์ ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สสค.ลำพูนมีแอปไลน์ใหม่แล้วนะ
มาเป็นเพื่อนกันเถอะ แอดเลย แอดเลยจ้า
การตรวจแรงงานในสถานประกอบกิจการ เพื่อให้คำแนะนำปรึกษาข้อกฎหมาย ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด พระราชบัญญัติความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จำนวน สาม แห่ง การตรวจแรงงานนอกระบบ ตามพระราชบัญญัติคุ้มครอง ผู้รับงานไปทำที่บ้าน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ณ ศาลาอเนกประสงค์ บ้านสันทราย ตำบลบ้านธิ อำเภอบ้านธิ จังหวัดลำพูน จำนวน ยี่สิบห้า คน การบริการให้คำปรึกษาแก่นายจ้างลูกจ้าง รวม ยี่สิบ ราย มาพบด้วยตนเอง จำนวน สิบ ราย ให้คำปรึกษาผ่านทางโทรศัพท์ จำนวน เจ็ด ราย การติดต่อผ่าน ไลน์ Official สสค.ลำพูน Connect จำนวน สาม ราย การบริการรับคำร้องทุกข์ จำนวน สี่ ราย กรณีค้างจ่ายค่าจ้าง จำนวน สี่ ราย เป็นจำนวนเงิน หกแสนห้าหมื่นห้าพันห้าสิบ บาท ดำเนินการให้ลูกจ้างได้รับสิทธิตามกฎหมาย กรณีค้างจ่ายค่าจ้าง
มาช่วยกันสรรสร้างเศรษฐกิจไทย
จำนวนสองราย
ให้ก้าวไกลในสากล
เป็นจำนวนเงิน หนึ่งแสนสองหมื่น
ร่วมต่อต้านการค้ามนุษย์
สามพันสองร้อยยี่สิบ บาท
การใช้แรงงานเด็ก แรงงานบังคับผิดกฎหมาย ใครพบเห็นโปรดแจ้งสายด่วนหนึ่งห้าศูนย์หก
สำนักงานสวัสดิการ และคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูน จัดมาตรการเชิงรุก ติดตามสถานประกอบกิจการ ให้ปฏิบัติตามมาตรการเฝ้าระวัง ป้องกันโรคเชื้อไวรัสโคโรนา และเน้นย้ำให้นายจ้างลูกจ้าง ปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์ และคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดลำพูน โดยเคร่งครัด เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา ในสถานที่ทำงาน และที่พักอาศัยของลูกจ้าง จำนวน สี่ แห่ง ลูกจ้างที่เกี่ยวข้อง หนึ่งร้อยเก้าสิบ คน ได้แก่บริษัท หนึ่ง บริษัท วี พี เอ็น คอลเลคชั่น จำกัด ประเภทกิจการ กำจัดสิ่งปฏิกูล และขยะมูลฝอย สอง ห้างหุ้นส่วนจำกัด สยาม จี เอ็น เมทัลชีท ประเภทกิจการ ผลิตและจำหน่ายแผ่นหลังคาเมทัลชีท สาม บริษัท วี พี เอส กรุ๊ป หนึ่งเก้าเจ็ดสาม จำกัด ประเภทกิจการ การผลิตอาหารสัตว์สำเร็จรูป สี่ บริษัทไทยฟ่งรับเบอร์จำกัด ประเภทกิจการ แปรรูปผลิตผลทางการเกษตร
การส่งเสริมให้นายจ้างลูกจ้างในสถานประกอบกิจการ และแรงงานนอกระบบ ปฏิบัติตามมาตรการ การเว้นระยะห่าง การสวมหน้ากาก การล้างมือบ่อยๆ การตรวจวัดอุณหภูมิ การลงทะเบียนไทยชนะอย่างเคร่งครัด
กสรคุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน